วันนี้เราจะมาอัปเดตคุณริวฝ้ายนะคะ เขาไปทำการเลิกกินน้ำตาลมาสี่เดือน
งดแป้งงดน้ำตาลสี่เดือน
ไม่ทำได้ไงวะ
สี่เดือน
เก่งมาก ขอตบมือให้คนตรงนี้เลยค่ะ
เออ
อ๋อ ตอนแรกแพลก็จะทำด้วยเว้ย แล้วแพลก็ทำได้ประมาณสามวัน
อ่ะเอางี้เราเคยอ้วนมากเราเคยอ้วนมากประมาณแบบเกือบเจ็ดสิบเป็นคนที่มีไขมันสะสม
อ่ะ ซึ่งตั้งแต่รู้จักกันมาแบบ สี่ห้า ปีอะ พี่ฝ้ายถือเป็นคนออกกำลังกาย แต่ว่าเป็นตัวเล็กที่ย้วยอะ
เป็นคนเลือกกินด้วย
แล้วก็กินโคตรน้อยเลยเว้ย กินผลไม้เยอะมาก
ใช่ ใช่แล้วกินผักคุยกับแบบ nutritionist ที่เป็นเพื่อนใช่ไหมเขาก็เลยบอกเรื่องหลักโภชนาการทั้งหมดการกินอะแปดสิบการออกกำลังกายยี่สิบ
อืม
เออเราก็เลยกินตามเขาด้วยหลักโภชนาการที่ถูกต้องคือหนึ่งงดแป้งงดน้ำตาลและกินโปรตีนเยอะๆประมาณหนึ่งจุดห้าถึงสองเท่าของน้ำหนักร่างกายเราเค้กขนมเนี่ยก็คือไม่กินเลยข้าวไม่กิน
อืม รวมถึงอะไรรู้ปะ โยเกิร์ต โยเกิร์ตมีน้ำตาล <laughs> เวน
ก็คือจะเน้นกับข้าวเลย
เปลืองเหมือนกันนะ
ไม่ เอออย่างกินกินก๋วยเตี๋ยวยังกินได้กินเกาเหลา
แล้วมันอิ่มเหรอ
ก็อิ่มเกาเหลาก็กินเต็มอีกสองจาน
นับแคลปะ
ไม่นับเลยกินอาหารอะสามมื้อแล้วพอไปตรวจวัดชั่งแบบค่าค่ามวลร่างกายอะโปรตีนตก
อันนี้คือช่วงแรกเหรอ
ก็คือ ช่วงแรกสองอาทิตย์แรกไปวัดไปวัดอีกทีหนึ่งกลายเป็นว่าวันหนึ่งต้องกินสี่มื้อพยายามกินสี่มื้อแต่ว่ามันอิ่มมากอะมันอิ่มมากเกินไปจนเอามื้อหนึ่งออกมาเป็นโปรตีน shake บางทียังหิวมากอะสี่ทุ่มเงี้ยก็สั่งมากิน
แค่ แค่ในมื้อนั้นคือไม่มีแป้งใดๆทั้งสิ้น
ใช่อิ่มมากอิ่มแบบ
มันก็ต้องอยากบ้างแล้วอะ
มันอยากแต่ว่าไม่กินอะอย่างเช่น
แล้วเวลานัดกับเพื่อน แล้วเพื่อนกิน
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปกับเพื่อน
เค้กช็อกโกแลตเอ้า
<laughs> แต่ว่าตอนนั้นที่ทำอยากชอบเป็นคนชอบกิน soft cookie
อืม
อันนั้นก็กินแต่กินที่แบบวันหนึ่งสองสองสองจิ๊กอย่างเงี้ย
สองคำ
เออสองคำเพราะว่าร่างกายปกติอะเขาไม่ให้มีโปรตีนเอ้ยเขาไม่ให้มีน้ำตาลเกินหกช้อนชาที่เท่ากับข้าวหนึ่งทัพพีร่างกายอะคนเราอะเผาผลาญได้แค่หกช้อนชาต่อวัน
เห็นผลลัพธ์เมื่อไหร่อะ
เห็นผลลัพธ์เมื่อไหร่จริงๆเดือนสามเริ่มเห็นแหละนานเพราะว่าแรกๆอ่ะเขาบอกว่าเซลล์ร่างกายอ่ะมันกินแบบเนี้ยมาแบบ
อ่า อ่า
จะสามสามสิบปีอ่ะแต่พอเราเปลี่ยนอ่ะเซลล์มันจะค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นว่าพอเราไม่เลิกกินน้ำตาลอ่ะมันจะเผาผลาญน้ำตาลได้ดีขึ้น
ตอนเริ่มคือแบบ หนึ่ง สอง สาม พรุ่งนี้เริ่ม แล้วก็ตัดทันทีเลย
ใช่ ใช่ชีวิตนี้ต้อง firm ดิวะ
อ่า
แล้วก็หนึ่งสองสามไปไหล
ก็คือมีเป้าหมายที่หนักแน่น
เออแบบ
มีเป้าหมายและพุ่งตรงไป
เออใช่อยากเป็นแบบเจนนี่เทียนโพ
สามเดือนใช่ไหม
สามสามเห็นเริ่มเห็นผลจูเนียร์สามแต่ว่าที่ชัดชัดจนคนทักทักทักก็คือสี่เดือน
สามเดือนที่เริ่มเห็น แล้วตอนนี้พอครบสี่เดือนแล้ว คิดว่าจะทำยังไงกับชีวิตต่อไปคะ
ก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะไม่ได้ strict เท่าแรกตอนแรกนะทุกวันนี้ก็ยังมีเหมือนแบบอ่ากินกินเค้กนิดหน่อยกินไอติมนิดหน่อย
ก็คือ ก็คือกินแบบมีสติขึ้น
ใช่ใช่เลือกกินสิ่งที่ดีมากขึ้น เพื่อความสวยงามนะคะ
ที่เห็นผลนอกจากหุ่นอะคือหน้าพี่ฝ้ายใสขึ้นมากเว้ยหน้าเด็กลงอะเอาจริงไม่ได้เวอร์
ที่ผิวดีขึ้นเนี่ย เพราะว่าตอนที่วัดวัดช่างเขาเรียกว่าอะไร ชั่งมวลมวลร่างกายต่างๆอ่ะเขาก็จะมีมวลไขมันมวลกล้ามเนื้อแล้วก็มวลน้ำหลักๆสามอย่าง แล้วเราเป็นคนกินน้ำเยอะ แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนแบบพอวัดชั่งร่างกายอ่ะมวลน้ำอ่ะไม่ถึงเกณฑ์ที่ควรจะเป็น เราต้องกินน้ำวันละห้าลิตร แล้วว่ามันเอาไปดูดดูดซึมในร่างกายที่แบบช่วยระบบต่างๆผิวพรรณต่างๆ
อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะเริ่มก็คือ
ถ้าจะเริ่มก็คือตัดแป้ง ตัดน้ำตาล
ตัดไปเลย
แต่ระหว่างวันจากนั้นน่ะ ก็เดินไปซื้ออกไก่เซเว่นไปซื้อไข่ต้มเซเว่นอย่างเงี้ยมาเสริมได้ในระหว่างวัน ผลไม้อ่ะต้องพยายามแบบตัด แต่ว่าถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่ว่าในปริมาณที่น้อยมากๆอ๋อแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลช่วงเนี้ย ช่วงที่กินเนี่ยไม่ได้ออกกำลังกาย
เลยจักแอะ
เลย ออกน้อยน้อยมากเหมือนแบบทำ bodyweight ตามคลิปเขาประมาณสิบนาที
มันมีช่วงที่แบบไม่ไหวแล้วอยากเลิกทำงี้ป่ะแบบ
ไม่มีซื้อโปรตีนมากินทดแทนหนึ่งมื้อ และไอ้โปรตีนที่เราซื้ออ่ะ
อืม
เราเลือกแบบคุณภาพที่ดี โปรตีนเราก็เลยแบบค่อนข้างแพงนิดนึง
อืม
เราก็เลยรู้สึกเสียดาย
อ๋อ
ถ้าเราจะแบบ
<laughs>
ไม่กินมัน เราก็เลยต้องทำ
เนาะเห็นปะเป้าหมายเป้าหมายเขาแรงมากเลยค่ะ
ลองลดลดไขมันมาทุกรูปแบบแล้วอ่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเราต้องกินให้ถึงแต่เราต้องกินให้ถูก
ใช่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เรื่องโภชนาการนะคะ ก็ก็คือตามหลักความเข้าใจของเรา ถ้าพูดผิดพูดถูกนะคะ
เออ
ก็
เออ
ก็บอกบอกกันได้เอออย่าว่ากัน
ก็อย่าว่ากันเพราะว่าไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญแต่ว่าแนะนำดีกว่า
อย่าว่ากัน คือเรามีนักโภชนาการนะดูแลอยู่จริงๆแล้ว แต่ว่าที่เรามาสื่อสารนะมันก็คือแบบคอนเซ็ปต์ประมาณนี้แต่ว่าด้วยแบบ
อืม
ข้อมูลต่างๆ อาจจะแบบมีผิดเพี้ยนบ้างเอออยากรู้อะไรอ่ะ
อืมอยากรู้อะไรเออหรือว่าอยากแนะนำเออ
อยากรู้อะไรคือแบบคอมเมนต์ถามได้
ในนี้อาจจะพูดเอออาจจะพูดไม่ละเอียดเออ
คอมเมนต์ถามได้แล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะเอาไปถามเพื่อนที่เป็นนักโภชนาการให้
นึกว่าเดี๋ยวเราจะตอบให้
ให้เขามาตอบ
<laughs> ตอนนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณได้เปลี่ยนไปแล้วหรือไม่อย่างไร
ก็เปลี่ยนไปนิดหน่อยค่ะ ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไป ดูจากรูปก็รู้คือเอวอ่ะ มันแบบ มันคลอดมากเลยเว้ย
ก่อนทำพี่ฝ้ายมีเปอร์เซ็นต์ไขมันอยู่
มีเปอร์เซ็นต์ไขมันอยู่ประมาณแบบยี่สิบเจ็ดเกือบยี่สิบแปดจำไม่ได้ว่ายี่สิบเจ็ดเท่าไหร่ แล้วพอทำไปสี่เดือนอะเหลือประมาณยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ไขมันนะหายไปสามเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
เปอร์เซ็นต์ไขมันหายไปสามเปอร์เซ็นต์
น้ำหนักอะลดไป ห้าโล
อืม
แล้วไอ้ห้าโลอะก็คือเป็นไขมันทั้งหมดที่หายไป
อืมอ่ะ <laughs>
คือว่าจริงๆแล้วอะที่เราบอกว่าเราออกกำลังกายหรือว่าทุกคนที่ออกกำลังกายหรือกินไม่ถูกต้องอะแล้วลดอะตัวเล็กลงใช่ตัวเล็กลงจริง
อืม
แต่ว่ามันไม่กระชับเพราะอะไรเพราะว่าเวลาลดลดผิดวิธีอะ แบบกินกินผิดวิธีอะกินที่หายไปก็คือน้ำกับกล้ามเนื้อไขมันนะยังคงอยู่
สิ่งที่หายไป อ่า คือน้ำหนักลดจริงแต่ไอที่ลดไปอ่ะมันคือไขมันนะคะคุณ
ใช่ ใช่เพราะว่าเรากินไม่ถึงใช่ป่ะร่างกายจะรู้สึกว่าเราอะตายจะตายแล้วเขาก็ต้องเก็บไขมันไว้เพื่อไม่ให้เราตายเพื่อแบบเอาไว้ใช้สุดท้าย
อืม นี่ร่างกายมันแบบแสลนแจนเหมือนกันเนาะ <laughs> สรุปว่ามีใครอยากทำไหมอ่ะมาเริ่มพร้อมแถวบ้าน
ใช่มันเอาไขมันไว้ใช้สุดท้าย
<laughs> จะได้ลองเริ่มใหม่อีกครั้ง
คิดว่าคิดว่าถ้าใครเหมือนแบบพยายาม ออกกำลังกายหรือว่าลดลดลดมาแบบหลากหลายวิธีแล้วเราไม่ได้ผลนะเราว่าวิธีเนี้ยสำหรับเราอะ work แบบ work ที่สุดแล้วเพราะเราผ่านมาทุกอย่างแล้วจริง
ตัด carb ตัด carb เพิ่มโปรตีน
อืมจริง work
โอเค ไปดีกว่า
บ๊ายบายค่ะ